มาดูความน่าสนใจของ Watch 8 รอบนี้กันครับ ซึ่งหลักๆเขาจะเด่นไปที่เรื่องของงานสุขภาพนะครับ ซึ่งก็จะบอก 5 สัญญาณของร่างกายเราหลายๆคนนะครับ อาจจะไม่ได้สังเกตแต่เชื่อได้เลยครับว่า 5 สัญญาณนี้จำเป็นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนที่ไม่ดี หน้าที่ไม่ใสนะครับ ใจที่เต้นแรง เครียดไม่รู้ แล้วก็อยู่ๆก็หุ่นพัง นี่ 5 อย่างนี้น่าสนใจ ไอ้จุดที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยใน5อย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับนี่คือ body composition ครับ ลักษณะของการวัดเนี่ยคล้ายๆกับตอนที่เราไปฟิตเนสแล้วเราต้องมาวัดตัวเครื่องนั้นว่าเราแบบมวลกล้ามเนื้อของเราเป็นยังไง ค่า weight ค่า body fat ค่า BMI ต่างๆนะครับ หรือน้ำในร่างกายทุกอย่างจะถูกวัดผ่านตัว body composition หมดเลยนะครับ ในการใช้งานรูปแบบหลักๆเลยเนี่ยคือเราจะต้องใช้ 2 นิ้วนี้ในการกดโอ้โหคือถ้าแบบเน้นจริงๆเนี่ยผมว่าแนะนำให้ใส่เป็นฝั่งซ้ายนะ แล้วเราก็ใช้ 2 นิ้วในการวัดแช่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลกราฟนะครับแบบนี้เลยที่เป็น body composition ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของเราตอนนี้เท่าไร body fat เท่าไรมวลกล้ามเนื้อเท่าไรน้ำในร่างกายเท่าไหร่บอกมาหมดเลยนี่น่าสนใจเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่จะวัดแบบนี้จริงๆต้องใช้แบบเครื่องวัดในฟิตเนสเลยนะแต่ว่าพอมันมีข้อมูลค่อนข้างครบประมาณนี้แล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรานะครับหุ่นเราก็จะไม่ได้พังนี่ตามคอนเซปต์เลยน่าสนใจมาก อีกส่วนหนึ่งจะพูดถึงการใช้งานของ antioxidant นะครับซึ่งก็น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของโลกเลย วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับจริงๆเข้ามาที่ตัว antioxidant index ในโหมด health ของตัวนาฬิกาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาเช็คที่ตรงนี้เลย คือมันก็จะโชว์กันเราอยู่ในระดับไหนใน antioxidant นะครับใช้แค่นิ้วโป้งของเราในการวัด อันนี้ผมกดเข้าไป ตรงๆอย่างนี้เลย ใช้เวลาวัด 3-4 วิแป๊บเดียวเสร็จอ่ะ very low แม่นะครับ คนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ หรือคนที่แบบว่าอาจจะดูแลสุขภาพหน่อยเนี่ย กินอาหารดีๆ นอนแบบเต็มอิ่ม ผมว่าน่าจะอยู่ในแบบระดับสีฟ้านะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบนอนน้อยนะครับ หรือแบบกินอาหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือจะพูดว่าแบบเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะวัดถึงข้อมูลตรงนี้ให้เราเห็นได้ชัดว่าเราควรจะต้องปรับส่วนไหน อันนี้จะเป็นการวัดความดันนะครับว่าตอนนี้ความดันเราเป็นยังไงปกติไหมซึ่งนี่มีการเทียบกันกับเครื่องจริงที่ใช้วัดในโรงพยาบาลแล้วก็มาวัดกับการใช้นาฬิกา ข้อมูลเนี่ยใช้คำว่าใกล้เคียงกันมากๆบวกลบเนี่ยไม่น่าเกิน 4 เกิน 5 โดยรวมๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างใกล้เคียงมากนั่นหมายความว่าถ้าคุณแบบซื้อไปให้ผู้สูงอายุในการวัดความดันเนี่ยก็ใช้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆได้นะครับเขาจะมีบอกอยู่ว่าแบบไหนที่เหมาะสม แบบไหนที่ความดันปกติ และแบบไหนที่สูงกว่าปกตินะครับถ้าสมมติมาสูงกว่าปกติเนี่ยเราควรจะต้องปรึกษาแพทย์นะหรือถ้าสมมติเราอยู่ในความดันปกติหรือแบบเหมาะสมเนี่ยเขียนเนี่ยเราจะได้แบบไม่จำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ก็ได้นี่ข้อมูลที่ได้นะครับค่อนข้างใกล้เคียงมากคือคลาดเคลื่อนกันนิดเดียวเท่านั้นเฮ้ย เจ๋ง